สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่นะครับวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นะครับสำหรับลาว VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆคืนนะครับออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อลมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นไม่มีเสียงนะครับขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าไม่มีก็ไม่ต้องฟังเสียงไปก่อนนะเดี๋ยวเอาเฉพาะรูปให้ลงให้ดูนะครับประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะครับมันติดมันเป็นอะไรไม่รู้จู่ๆเสียงก็หาย ฟังเพลงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ครับอ่ะเราก็ว่ากันไปต่อนะครับว่า วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเสียงมันจะออกไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับครับดูตัวเลขไปก่อนแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามนะครับ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ลาว VIP เด่น 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 4 อะไรครั้งนี้ 9 4 9 5 0 4 0 5 1 4 1 5 2 4 2 5 นะครับประมาณนี้นะครับ 9012 นะครับมาดูใกล้ๆหน่อย เด่นนะครับ 4 กับ 5 นะเอาทำไมขึ้นมาอย่างนี้ เน้นที่ 5 นะครับเน้นที่ 5 นะ 9 5 0 5 1 5 2 5 ไปกลับด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ 9012 ก็มาวินกับ 4 กับ 5 นะครับ ขอเน้นที่ 9 กับ 0 นะ9 กับ 0 นะครับ ใน 9 กับ 0 อยู่ตรงนี้นะครับ 4 ตรงนี้นะครับ 9 กับ 0 นะครับสำหรับนักวิ่งนะลูกนะครับก็เน้นที่ 5 นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ ครับตามนี้นะครับรูดวิ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเกิดเอานะครับครับขอบคุณมากๆนะครับ ไม่รู้จะมีเสียงไหมนะถ้าไม่มีเสียงก็ดูไปก่อนนะครับประมาณนี้กลัวไม่ทันครับประมาณนี้แก้ ปัญหาไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 ครับ สวัสดีครับ